ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ทำให้สี สีขาวเป็นรูปตัวบวก โดยการเอาขาวล้อมเหลือง ได้แล้วนะคะ ขาว ส้ม หันไปหาส้ม แล้วก็บิดลงมา ขาว ส้ม ขาวน้ำเงิน อยู่ตรงสีน้ำเงินพอดีนะคะ บิดลงมาเลย ตรง ขาว เขียว บิดไปหาเขียว บิดลงมา ตรงแกน ตรงแกน อ่ะ เหลือ ขาวแดง หมุนไปหาแดง บิดลงมา ตรงแกน แดงตรงแกน โอเค ได้ฐาน เหลือขาวสี่มุม ทำให้ขาวอยู่ด้านข้างนะคะ ขาวบนอย่างนี้ต้องบิดแก้ บิดแก้ อย่างนี้นะคะ บิดไป กลับ ลง สีขาวก็จะมาอยู่ด้านข้าง ขาว แดง หันไปหาแดง ขาว ลง นี่นะคะ ต่อไป เขียว ขาว อ่า อยู่ตรงสีเขียวพอดี ขึ้น ขวา ลง ได้แล้วค่ะ ต่อไป ไม่มีตรงนี้ อยู่ด้านล่าง สีนี้สีเดียว บิดขึ้น บิดหนี แล้วก็ลง ขาวส้ม บิดมาหาส้ม ขึ้น ขวา ลง เต็ม ต่อไปจะทำแถวที่สอง ให้เต็ม แดงน้ำเงิน แดง เอ้ย ส้ม น้ำเงิน สีไหนก็ได้ที่ไม่มีสีเหลืองนะคะ อันนี้ไม่ได้ น้ำเงินเหลืองนี้ไม่ได้ เขียวแดงได้นะคะ หันตรงนี้ไปหาสีแดง อ่า ด้านบนคือสีเขียว หันไปฝั่งตรงข้ามสีเขียว สีเขียวอยู่ด้านขวา หันไปซ้าย หันนี้ไปซ้าย เสร็จขึ้น ขวา ลง ซ้าย อ่า แล้วก็เก็บตัวนี้ลง ขึ้น นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งมุม แดงเขียว ต่อไป น้ำเงินแดง อยู่ตรงสีแดงพอดี แล้วก็ข้างด้านบนเป็นสีน้ำเงิน หันหนีสีน้ำเงิน น้ำเงินอยู่ด้านซ้าย หันสีน้ำเงินข้างด้านบนไปด้านขวา ขึ้น ซ้าย ลง กลับ อ่า แล้วก็เก็บขาวลงเหมือนเดิม ขึ้น ขวาลง ได้แล้วสองมุม ต่อไป ส้ม น้ำเงิน หันไปหาแกนสีน้ำเงิน ปึ๊บ ส้มอยู่ด้านบน หันหนี ส้ม ปึ๊บ ขึ้น ซ้าย ลง กลับ อ่า แล้วก็เก็บ ลง ปึ๊บ อ่า เข้าแล้ว ต่อไป อ่า มันมาอยู่ตรงนี้ มุมนี้ อยู่ตรงนี้ อ่า เขียวส้ม หันไปหาสีเขียว หันหนีสีส้ม หันหนีปึ๊บ ขึ้น ค่ะ เก็บ โอเค เต็ม แถวที่สอง แล้วก็จะมาทำด้านบนให้เป็นสีเหลืองเต็ม หมุนเข้า ลง เออ เรียกหมุนลงแล้วกัน หมุนลง ขวา อ๋อ ซ้าย ซ้าย ทวน กลับ เป็นรูปรถถัง หันหัวรถถังไปด้านซ้ายมือ ขึ้น ขวาลง ขวาขึ้น ขวา ขวาลง เป็นรูปปลา หันหัวปลาไป หันหัวปลาชี้ลง อย่างนี้นะคะ สีเหลืองต้องอยู่ด้านนี้ ถ้าสีเหลือง อยู่ฝั่งขวาตรงนี้ ให้หันหัวปลามาทางนี้ เล่นข้างขวา ส่วนถ้าเป็นสีเหลืองอยู่ตรงนี้ ให้เล่นด้านซ้าย ขึ้นซ้ายลง ซ้ายขึ้น ซ้ายซ้ายลง เต็ม คู่สี อ่า อยู่ตรงพอดี คู่สีส้ม หันไปทางด้านซ้าย ขาวขึ้น
ด้านขวานะคะ พูดผิดค่ะ
ขึ้นขึ้น ล่างล่าง ขึ้น ขวา ลง ล่างล่าง ขึ้น ซ้าย ขึ้น แล้วก็หันไปหาสีของมัน ต่อไปหันเหลืองมาหาตัว อ่า ขวา ขวา แล้วก็ด้านหน้า บิดจับตรงนี้ลง ขึ้น ปึ๊บ กลับ ก็จะเต็มหนึ่งด้าน สีน้ำเงิน หันด้านเต็มลง เหมือนเดิม เอาด้านเต็มลง หันเหลืองมาหาเรา สีแดง ต้องมาอยู่ตรงนี้ ก็จะต้องหันขวา หมุนขวา ขึ้น ขึ้น ขวา ลง ขวา ขวา ขึ้น ขวา